มันไปเอาทาง B อีกแล้วปะ ตายเพื่อนโหว่าเพื่อน ว่าไงครับไงปืนนิ่งกริปนิ่งกริปเลยบอกเลย ยิงเดือดเดือดปืนนิ่งจริง <laughs> บอกเลยปืนมันนิ่งจริงครับ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านหนึ่งผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ท่านกันในเกม World War ทรี ครับซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่นปืนหนึ่งกระบอกที่เรียกได้ว่า ต่างประเทศก็บอกว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่ค่อนข้าง โอ พี ที่สุดแล้วในเกมนี้นะครับผมซึ่งเป็นปืนที่ได้มาเลเวลก็ประมาณ สิบหก นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะก็คือถ้าเล่นจริงๆมันก็ไม่นานหรอกนะฮะก็จริงๆมันจะมีอีกหลายกระบอกที่ผมไม่ปลดนะแต่ซึ่งวันนี้มาเล่นในส่วนของกระบอกนี้ครับสำหรับ BERYL เจ็ดสิบสอง นะครับซึ่งกระบอกนี้นะครับเป็นปืนที่แต่งมาโดยใส่ scope เป็น scope สามนะฮะแล้วก็ magazine อ่านี่ผมก็เพิ่งปลดมานะครับผมอันนี้เป็นน่าจะเป็น mag reload ไวขึ้นแต่ control ยากยากหน่อยแต่ผมว่าปืนนี้ค่อนข้างนิ่งนะแล้วก็ในส่วนของพวกอันนี้แต่งต่างๆนะซึ่งจริงๆผมแต่งอันแรกอ่ะก็โอเคแล้วนะแต่ว่าใส่ไหนๆก็ได้มาก็แต่งๆกันหน่อยแล้วกันเลเซอร์นี่ก็จำเป็นมากนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ compensator นี่อันนี้เลยละกันอ่าโอเคเน้นการ reload นะครับ โอเคฮะก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับสำหรับเกมนี้ใครอยากซื้อก็ไปซื้อได้นะครับใน Steam นะครับราคา สองร้อยกว่าบาทนะครับผมโอเคไปฮะลุย Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับโอเคผมเข้าเกมมาแล้วนะครับนี่ฮะตัวปืนนะนี่เสียงปืนนะครับอาจจะไม่ดังเท่าไหร่นะเสียงปืนอาจจะไม่เร้าใจแต่บอกเลยว่าปืนนี้โหดจัด โหดจัดรัสเซีย <laughs> ว่าไงเพื่อน ตายแล้วครับศพแรก ข้างล่างมีอีก ข้างบนครับ อุ้ย ปาไปแล้วนะ <laughs> แม่เสียดายคือมันเยอะมากครับข้างล่างข้างบน ตายโอเคครับ พีไปยิงได้ครับได้อยู่ โอ้ยโอเค ว่าไงเพื่อนตายสวย โอเค reload มีคนมาอีกปะ ตายหนึ่งสวยบอกแล้วปืนนี้มันดีปืนนี้มันดี อุ้ยอันนี้ก็เยอะไปสองตัวเลยฮะ <laughs> โดนรุมยิงเลยแต่ก็ยิงได้อยู่นะเมื่อกี้ โอเคเกิดมากับเพื่อนครับเพื่อนจะเข้า บี สอง เหรอ ก็เข้าไปเลยดิครับรออะไรล่ะประตูจะมาหรือเปล่านั่นไงข้างหน้าเห็นละ ผมเล็งรอไว้ก่อนแล้วกันครับเผื่อเข้ามา อ๋อมุมนี้ระยะไกลอยู่มุมไกลด้วยครับ ว่าไงเพื่อนตายโอเคเดินมาให้ยิง มีคนมาเหรอไม่ใช่นะ ตายสวย โอ้ผมเดี๋ยวผมนอนก่อนนอนเก็บเลือดก่อน โอเคสวยอยู่ครับมุมนี้ยิงได้สบายอยู่นะ เออพูดปุ๊บโดนยิงตาย <laughs> ผมเกิดมาแล้วครับ โอ้เยอะมาก คือเยอะไปโอ้โห ผมกดค้างเลยเมื่อกี้ <laughs> เยอะมากแต่ปืนนิ่งไหมนิ่งกริบเลยนะไม่มีเมื่อกี้ไม่มีดีดเลยนะคือเรียกว่าระยะใกล้ระยะไกลคือยิงได้หมดนะก็บอกนี้ตอบโจทย์มากครับข้างหน้านั่นทำอะไรเพื่อน ทำอะไรครับ <laughs> แม่ เล็งแบบ ไม่ดูเลยโอเค แล้วก็วิ่งใส่โอ้โหเยอะมาก ตายตายตัวหนึ่งด้วยเมื่อกี้ลาดเพื่อนไป นอนก่อน โอ้โดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ reload กระสุนหมดพอดี ยิงไปก่อนครับกดค้างไปก่อน โอเคนั่นเพื่อนเราเองเสียงไอ้เนี่ยดังที่สุดแล้วในเกมอ่ะ เดี๋ยวผมจะสแกนข้างหน้านะครับ โอ้เพื่อน เออตายโอเค สแกนก่อน เอาศัตรูมา ข้างล่างหรือเปล่า อ่าข้างบนเพื่อน ข้างบนอ่าโอเค โอเค มองอยู่ครับ ฮิวก่อนโอเคเก็บศูนย์ด้วยครับ โอเคครับผมไปฮะไป บี หนึ่งกันต่อ บอกแล้วปืนนี้มันดีจริงนะคือพอคือแต่ก่อนอะตอนเล่นแรกผมก็เก็บคนอื่นมาใช้นะแต่พอมาใช้เองเออปืนมาดีจริงๆข้างบนมีคนหนึ่งอะ โอเคครับไปฮะเอ่อวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น มองก่อน เคลียร์เปล่า ผมเห็นคนเมื่อกี้ มันไปเอาทาง B อีกแล้วปะ ตายเพื่อนโผล่ว่าเพื่อน ว่าไงครับไงปืนนิ่งกริปนิ่งกริปเลยบอกเลยยิงเดือดเดือดปืนนิ่งจริง <laughs> บอกเลยปืนมันนิ่งจริงครับ เออเป็นปืนที่ผมว่าคุมง่ายมากนะ โอเคเข้าจุดครับผมจะพยายามไม่ใช้ในส่วนของพวกรถทงรถถังอะไรอย่างนี้นะ เราเอามาเล่นปืนครับจะมาเอารถทงรถถังมันก็ไม่ใช่ปะวะเดี๋ยวก็เก็บไปสิบสามตัวแล้วนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะ บอกแล้วปืนนี้ดีจริง เล็งรอกันนะมือด้านบนหรือด้านล่างแต่ซ้ายเรามาครับ ตาย เข้าหมดเราก่อน ยิงไม่ได้เหรอ อุ๊ยอุ๊ยเพื่อน sorry ตกใจ โอเค ตาย อุ้ย มุมนี้ คือผมโดนยิงไปเกือบตายแล้วไม่เป็นไรได้อยู่ฝั่งนู้นเล่นแต่ บี หนึ่ง บี สอง พวกนายไม่คิดจะเล่นจุดอื่นกันเลยหรือไงเนี่ยฮะเปล่าหรอกอย่าเรียกจรวดมารุดข้างหน้าข้างหน้า กดไปก่อนฮะกดไปก่อนกดไปก่อน reload กระสุนหมด เออ มันมาทางนี้นะเพื่อนนะแต่ข้างหน้ามีคนนะ ผมว่าเพื่อนน่าจะเก็บหมดแล้วล่ะ รถถังเกมนี้บอกเลยว่า โอ พี มากนะครับ ว่าไงเพื่อนแน่ชิวเลย นั่นคนวะน่ะหรือตายแล้ววะหน้าตายละ โอเค reload ตายไม่ตายเหรอตายปะ โอเคผมเมื่อกี้มันมาระเบิดนี่ว่ะเห็นอยู่ อย่าคิดว่าไม่เห็นอย่าคิดว่าไม่เห็นโอเค เก็บยาก่อน อ่าโหฝั่งนู้นคือเขาไม่เขาเล่นแต่ บี จริงๆนะเขาไม่เล่นจุดอื่นเลยอะ เราก็วิ่งใส่อย่างเดียวเลยครับ ไปเลยครับวิ่งใส่ดิครับรออะไรล่ะ รออะไรล่ะ ก็ดีครับไม่ต้องชงต้องใช้แล้ว ไม่ต้องชงต้องใช้สกง skill ครับยิงกันนั่นแหละ โอเค B น่าจะได้แล้ว บี หนึ่ง เคลียร์แล้วมั้งเดี๋ยวเก็บสุนจากเพื่อนก่อนฮะตรงนี้มีช่องทะลุไปผมจำได้อยู่ ตายโอเคสวยครับ reload เข้าไปก่อนหนึ่งลูก เอาไปหนึ่งลูกโอ้ยเกือบตาย โอเค ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน โอ้มันยิงมันยิงกดมา อยู่ไหนเอ่ยเพื่อนเราเข้าไปแล้ววะสวยเพื่อน ใส่ครับวิ่งใส่ ไหนเอ่ย ฮึบเอ้าตกเฉยเลยแหมอุตส่าห์กระโดดมาเต็มที่เลย ข้างล่างมี ตายหนึ่งใครยิงวะเพื่อนผมยิงผมเหรอใช่เพื่อนผมยิง โอเค ทำไมยิงกันแบบนี้เพื่อนมีโยนกระสุนด้วยขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เขาบอกว่าอ่าเป็นการ แก้ตัวนะเพื่อนที่เมื่อกี้ยิงเต็มๆเลยมันเอา ซี หนึ่งว่ะจริงๆมีหลายกระบอกนะครับที่ผมไม่ปลดนะแต่กระบอกนี้ผมบอกแล้วว่าดีจริงนะ ยี่สิบคิวแล้วนะครับยี่สิบคิวแบบไม่มีรถถังไม่มีอะไรนะครับคือยิงเองล้วนๆนะ เหมือน ซี สอง จะโดนว่ะ งั้นเอาหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ ซี สอง เอาไปเลย สวัสดีเพื่อนไปไหน นอนทำไมอ่ะ โอเค โยนยาก่อน มีคนวะ มีนั่นไงล่ะนั่งอยู่นะโอเค reload สวยครับ วิ่งใส่แล้วสไลด์ลงมา เกิดมากับเพื่อนข้างหน้ามีคนแน่ๆเลยครับ โอ้นั่งกับรถถังศัตรูนี่หว่า โอ้เอาได้อยู่อันนี้มีฮิตอยู่ครับ
Указания представителей военной администрации.
สวัสดีเพื่อนตาย เคลียร์ปะ อ่า โผล่เพื่อนซ้ายหรือขวา มันอยู่ข้างหลังแล้วนี่แหละข้างหลังกันนี่แหละ น่าบอกแล้วจะโผล่ไปทางไหน ผมก็พร้อมจะยิงแถลงไขให้หมดนะครับ โอเค หรือมันอยู่ในรถ เออโอเคตายครับ ฮ่าฮ่า มันอยู่ทางขวาแล้วเนี่ยเพราะอยู่รถถังนะ แต่มันก็ยึดไม่ได้ครับเราจะชนะแล้วเพื่อนนั่นนึกว่าคนสแกน โอเคข้างหน้ามีคนอุ้ยระเบิด ข้างหน้ามีคนแน่ๆเลยครับ ฟังจากเสียง อยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนเนี่ยข้างหน้าผมเนี่ย ยิงเพลินเกินห้ามใจแต่เมื่อกี้เพื่อนยิงผมครับ คือเมื่อกี้ตัวกี้มันยิงอยู่แล้วมันวิ่งเข้ามาชาร์จเนี่ยเราก็เลยต้องวิ่งเข้ามาเอามันให้ตายครับ มีคนว่ะเพื่ออ้าวจบพอดีเลยแหมกำลังสแกนผู้ผ่านไปยิงอ้าว ผมไปเล่น Team Deathmatch กันต่อดีกว่าอีกสักเกมหนึ่งนะครับแม่ยิงยังไม่ทันดูเดือดเลย มาครับ กระบอกนี้บอกแล้วว่าดูเดือดมันสนุกจริงนะคือพอได้ปืนดีๆเราเล่นคือรู้สึกว่า ยิงสนุกมากครับ ไงยิงทะลุก่อนเลย ไม่ต้องฮิวก็ได้มั้ง <laughs> โยนฮิวไปละ ว่าไงเพื่อน ตาย อ้าว เพื่อนโดนระเบิดตายอีกเหรอ <laughs> วิ่งมาตีๆแล้วเพื่อนก็ตายไปเลย อืมยิงก่อนดักรอเหรอเพื่อน โอเคฮะ ยวนครับ หน้าเรามีไหมครับ ตายครับ ความหมดไปก่อนหนึ่งลูก ความเป็นหนึ่งลูกครับ ว่าไงเพื่อนจะจะปาโอ้ระเบิดปาระเบิดปาระเบิด โอเคสวยครับ ขวาเรามานะเพื่อนเราใช่ไหมอุ้ยไม่ใช่เพื่อนว่ะ อุ๊ดเอาโดนซ้ายยิงครับ <laughs> มาโอเคโอ้โหทีมเราอยู่ฝั่งนี้หมดเลยเหรอเนี่ย โอ้เพื่อน ระเบิดครับโอ้โหตายดิผมตายอย่างงี้อุ้ยตายพอดีสวยครับ ความเบิดแล้วก่อนโอเคโยนยาครับ เอานั่นศัตรูเหรอ <laughs> เอาคือเห็นแล้วแต่แบบเอานึกว่าไม่ใช่ศัตรู <laughs> สวัสดีเพื่อนโอเค เอ๊ะมีคนเหรอ ตายครับ อืมความเบิดเลยครับหนึ่งลูก ความไม่มีคนเหรอไกลๆมีข้างหน้าเลยนี่วา ตายสวย ข้างบนมีคนครับ วิ่งใส่หน่อยไหมล่ะเพื่อน โอเคเคลียร์แล้วปะ มีคนวิ่งมา อุ้ย เกือบ เกือบไม่รอด เออไม่รอดจริงครับโหข้างบนเยอะมากเราจะแพ้แล้วโอ้โห เรียบร้อยไหมผมว่าเรียบร้อยแล้วครับเกมแรก เออ ไปครับลุยกันต่อ เอาที่หนึ่งให้ได้พอแล้วจริงๆ ตาย รูนั่นอีกป่ะน่ะ รูเดิมเลยเพื่อน คุณระเบิดดีกว่าโอเครอดอยู่ เห็นแล้วเมื่อกี้ อยู่ข้างล่างเมื่อกี้ ตาย สวยแหมปืนมันดีจริงๆชอบนะ ชอบชอบชอบ ตรงนู้นมีโอเคคือยิงเคอเป็นเป็นชุดก็ทำได้นะมาบอกเนี่ย เออแต่เจอ snipe ก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> คลิปหน้าเล่น snipe ไหมเออเอาหน่อยเอาหน่อย อะไรเพื่อนทางทางทางอะไรน่ะ ตายแล้วนะโอ้ยมีเหรอ โอ้โหข้างบนข้างล่างข้างซ้ายข้างขวา มาทุกทาง มุม ได้อยู่ตายหนึ่งครับ เหมือนมีขาคนหรือเปล่านะผมเห็นนะ โอเค ขึ้นบนกันดีกว่า เล็งอะไรเพื่อน อ้าวอะไรเนี่ยเอาวิ่งผ่านกันเฉยเลย เข้ามาไปก่อนอ้าว บึ้มไหม อือหือโดนไปหน่อยหนึ่งครับ <laughs> ทำอะไรวะเพื่อนตายไปละสองตัวป่ะน่ะตัวเดียวตัวเดียวอยู่ว่ะโอเคเข้ามาไปก่อน reload อุ้ยหมวกหลุดแต่ไม่ตายคิวไปแปดแล้วนะครับฝั่งนู้นก็แปดฝั่งเราก็แปดเฮ้ยเราได้อันดับเท่าอันดับหนึ่งฝั่งตรงข้ามก็โอเคแล้ว <laughs> คือทำอะไรวะเพื่อนฮะโอ้ บ้าเอ้ยเพื่อนยิงผมอีกแล้วโอเค ไม่โดนใครอะโดนเพื่อนยิงกันเองนี่แหละ ตายโอ้ยผมเกือบตาย โอเค ยิงอะไรเพื่อนผมเนี่ยยิงอะไรแต่มันตายนะ มองไม่เห็นกันเหรอครับยิงดิครับโอเคได้คิวหนึ่ง สิบสองคิวแล้วครับมากกว่าฝั่งตรงข้ามแล้วโอเคสบายใจแล้วครับ <laughs> แล้วเราก็จะแพ้แล้ว อีกสองตัวเท่านั้นเดี๋ยวผมจะเป็นสองตัวนั้นให้แทนครับ ดีไหมเพื่อน เรียกว่าต่อให้ สุดท้ายแล้วครับ เรียบร้อยครับผมแพ้ครับ แต่เราก็ kill ไปก็เยอะอยู่ นะครับผมอาจจะได้ เอ็ม วี พี ดูตอนจบกันดีกว่า นี่ครับ Best Player ครับ kill ยี่สิบสอง ตัวนะครับผม ก็ถือว่าดูเดือดครับกระบอกนี้ก็เป็นกระบอกที่เออผมว่า โอ พี มากนะครับ ใช้ได้ดีเลยนะครับ ได้เกือบทุกระยะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับเกม World War ทรี ครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่รายการไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ